นิทานบ้านทุ่งวันนี้ เสนอนิทานสั้นเรื่อง ไก่น้อยถามว่าทำไมไข่ถึงกลิ้งได้ แต่ตัวเองกลิ้งไม่ได้
ณ ฟาร์มเล็กๆ แห่งหนึ่งที่มีลมพัดเย็นๆ ต้นหญ้าเขียวชอุ่มเรียงราย และเสียงสัตว์ร้องประสานกันไปมาอย่างครึกครื้น มีแม่ไก่ชื่อว่า แม่ไก่ขนฟูนุ่ม อาศัยอยู่ในเล้าไม้หลังน้อย พร้อมลูกๆ อีกหลายตัว หนึ่งในนั้นคือ ไก่น้อยปุ๊กปิ๊ก เจ้าตัวเล็กขนฟูสีเหลืองสด ดวงตากลมใสแป๋วเหมือนลูกแก้วที่เพิ่งขัดใหม่ๆ และที่สำคัญ ไก่น้อยปุ๊กปิ๊กเป็นไก่ที่สงสัยเก่งที่สุดในฟาร์ม ตั้งแต่ตื่นยันหลับ ถ้าไม่ถามก็คิด ถ้าไม่คิดก็ถามอยู่ดี เช้านั้นฟาร์มเงียบสงบ พอแดดแรกสาดลงบนเล้า แม่ไก่ขนฟูนุ่มก็คุ้ยฟางเตรียมที่นั่ง พอยกตัวแง้มๆ ปีกขึ้น ก็มีไข่ใบกลมใสอยู่ใต้ท้องด้วยหนึ่งใบ ไก่น้อยปุ๊กปิ๊กเห็นแล้วก็ยืนจ้องตาแป๋ว โอ้โห ไข่ใบนี้กลมมากเลยครับแม่ แม่ไก่หัวเราะเบาๆ ก็ใช่นะสิลูก ไข่มันเป็นแบบนี้ละจ้ะ แต่ไก่น้อยไม่ยอมหยุดแค่นั้น เขาเดินวนรอบไข่ด้วยท่าทางจริงจัง เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำฟาร์ม แม่ครับ ไข่นี่มันกลิ้งได้ไหมครับ แม่ไก่ตอบเรียบง่าย ก็ได้จ้ะ หากมีใครเข็นก็กลิ้งได้เหมือนลูกบอลเลยล่ะ ไก่น้อยปุ๊กปิ๊กตาเป็นประกายทันที งั้นปุ๊กปิ๊กขอลองนะครับ พอพูดจบ เจ้าไก่น้อยก็ใช้หัวจิ้มไข่เบาๆ ผลคือไข่กลิ้งจริงๆ แถมกลิ้งไปไกลจนเกือบตกจากฟาง โชคดีที่แม่ไก่รีบปีกไวรับไว้ทัน ไก่น้อยยิ้มแก้มป่อง แม่ แม่ เห็นไหม ไข่นี่เก่งจังกลิ้งได้ด้วย แต่แล้วไก่น้อยก็เกิดความคิดอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา แล้วทำไมปุ๊กปิ๊กถึงกลิ้งไม่ได้ล่ะครับแม่ คำถามนั้นทำแม่ไก่ถึงกับกระพือปีกอย่างเอ็นดู ก็ลูกไงจ๊ะ ตัวลูกเป็นไก่ไม่ใช่ไข่ กลิ้งไม่ได้สิ แต่ปุ๊กปิ๊กอยากกลิ้งบ้าง ไก่น้อยประกาศเสียงดังฟังชัด ราวกับเป็นภารกิจสำคัญของชีวิต วันนั้นเอง ไก่น้อยปุ๊กปิ๊กจึงเริ่มต้นภารกิจทดลองกลิ้งตัวอย่างจริงจัง เขาเริ่มโดยการยืนบนพื้นฟางแล้วเก็บปีกแน่นๆ กลิ้งตัวลงไปด้านข้าง ผลคือล้มตะแคงแปะลงกับพื้นแบบไม่กลิ้งสักนิด แถมฟางติดขนเป็นพืดอย่างกับห่มผ้าฟาง เพื่อนๆ ในฟาร์มเห็นเข้าก็หัวเราะกันครื้น เป็ดเจี๊ยบเดินมาดูแบบใกล้ๆ เฮ้ ปุ๊กปิ๊ก นายทำอะไรน่ะ ไก่น้อยตอบเสียงจริงจังที่สุดบนโลก เรากำลังฝึกกลิ้งตัว รู้ไหม ไข่มันกลิ้งได้ แต่เรากลิ้งไม่ได้ เราต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ เป็ดเจี๊ยบหัวเราะคิก แต่พวกเราเป็นนก เดินได้ กระพือปีกได้ วิ่งเร็วด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องกลิ้งก็ได้มั้ง ไก่น้อยส่ายหัว ไม่ วันนี้เราจะต้องกลิ้งให้ได้ จากนั้นไก่น้อยก็พยายามอีกหลายวิธี ทั้งหมุนตัว ทั้งเก็บขาเข้าหาท้อง พยายามให้ตัวกลมมากที่สุด แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่หมุนหัวเวียนเหมือนโดนสะกดจิต จนแม่ไก่ต้องเดินมาเช็ดหน้าให้ เพราะหน้ามืดเองแทน ตอนบ่ายไก่น้อยปุ๊กปิ๊กเจอเต่าน้อยกำลังเดินช้าๆ ผ่านไป คุณเต่าเต่าครับ คุณกลิ้งได้ไหมครับ เต่าน้อยหันมาช้าๆ แบบสไตล์เต่าแท้ๆ เราน่ะหรอ ไม่ได้หรอก ถ้ากลิ้งทีคงล้มแล้วลุกไม่ได้หลายวันเลย ไก่น้อยทำหน้าช็อก จริงเหรอครับ เต่าน้อยพยักหน้า ใช่แล้ว แต่ถึงเราจะกลิ้งไม่ได้ เราก็มีเปลือกแข็งคอยปกป้องตัวไง ใครที่ดูเหมือนทำอะไรไม่ได้ ก็มีดีอย่างอื่นแทนเสมอ คำพูดนี้ทำไก่น้อยเริ่มคิด อืม จริงด้วย แต่ยังไม่ได้คิดต่อ หมูน้อยกลิ้งตัวลงจากกองหญ้าแบบไม่ตั้งใจ ตู้ม กระแทกลงพื้น แล้วหันมายิ้มฟันหลอ เห็นไหม ฉันกลิ้งได้ แต่ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> ฮ่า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  ไก่น้อยตาโตอีกรอบ ว้าว หมูน้อยกลิ้งได้ด้วย หมูน้อยหัวเราะร่า ก็ฉันตัวกลมไง <laughs> ฮ่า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  แต่นายไม่ต้องทำตัวกลมแบบฉันนะ มันหนัก ไก่น้อยเริ่มงงมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าทำไมสัตว์แต่ละตัวต่างกันขนาดนี้นะ ช่วงเย็น ลมพัดเอื่อยๆ ไก่น้อยเดินไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วถอนหายใจหนักมากจนใบไม้ปลิว <sighs> ฮ่า ปุ๊กปิ๊กอยากกลิ้งบ้าง ทำไมมันยากแบบนี้นะ ไข่น่ะกลิ้งได้ง่ายจะตาย แต่เราทำไม่ได้เลย ทันใดนั้น เจ้าไข่ที่แม่ไก่วางไว้ตั้งแต่เช้า กลิ้งกลิ้งกลิ้งออกมาจากเล้า เพราะฟางเอน ไก่น้อยเห็นเข้าก็ตกใจสุดขีด โอ้ย ไก่น้อยกำลังจะหนีไปแล้ว ไก่น้อยรีบวิ่งตามไข่ที่กำลังกระดกกลิ้งลงเนินไป ฟาร์มทั้งฟาร์มต่างลุ้นกันสุดชีวิต ไก่น้อยพยายามกางปีก วิ่งสุดแรงแต่ไข่ก็ยังกลิ้งเร็วมาก ไก่น้อยตะโกนลั่น หยุดนะไข่น้อย เดี๋ยวตกบ่อน้ำ สัตว์ตัวอื่นก็วิ่งตามช่วยกันยกใหญ่ หมาแก่เห่า ฮะ ฮะ เป็ดเจี๊ยบบินดุกดิก หมูน้อยกลิ้งตามลงมาอย่างสนุกสนานเหมือนกำลังแข่งกีฬา ไก่น้อยปุ๊กปิ๊กพยายามกระโจนคว้าตัวไข่แต่พลาดไปนิดเดียว เจ้าตัวลอยผ่านไปเฉียดจมูกเขา เหลืออีกนิดเดียวไข่จะตกในบ่อน้ำที่อยู่ข้างหน้า ทันทีที่ไข่จะถึงขอบบ่อ ไก่น้อยใช้ความกล้า วิ่งสุดแรงแล้วกระโดดเหินตัวคร่อมไข่ไว้ พอแตะโดน ปุ๊กปิ๊กก็ลื่นไถลบนพื้นหญ้าไปยาวลาย พร้อมไข่ที่ค่อยๆ หยุดกลิ้ง เพราะน้ำหนักของไก่น้อยทับเอาไว้พอดี สัตว์ทุกตัวเฮกันลั่น ว้าว ปุ๊กปิ๊กทำได้ แม่ไก่รีบวิ่งมาสำรวจไข่อย่างตกใจ แต่โชคดีที่ไข่ปลอดภัยดี ไก่น้อยก็ไม่เป็นอะไร มีแต่ฟางติดหัวจนเหมือนสวมวิกตลก ไก่น้อยหัวเราะแฮะๆ แม่ครับ ไข่เกือบไปแล้วนะ แม่ไก่ลูบหัวลูกเบาๆ เก่งมากเลยลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุด แม้ลูกจะกลิ้งไม่ได้ แต่ลูกวิ่งเร็ว กล้า และมีไหวพริบทำให้ไข่ปลอดภัย เพื่อนๆ ก็พากันมาล้อมไก่น้อย หมูน้อยพูดขึ้นว่า ไก่น้อย นายไม่ต้องกลิ้งเหมือนไข่หรอกนะ หรือนายไม่ต้องกลมเหมือนฉันหรอกนะ นายเก่งในแบบของนายแล้ว เต่าน้อยเสริม แต่ละตัวมีข้อดีไม่เหมือนกัน บางอย่างที่เราทำไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลว่าเราด้อยกว่า มันแค่ต่างกันเท่านั้นเอง เป็ดเจี๊ยบหัวเราะคิก ใช่เลย นายไม่ต้องกลิ้ง แต่กลิ้งเก็บไข่ได้เท่สุดๆ เลย ไก่น้อยยิ้มกว้าง หัวเราะจนตาหยี จริงด้วย ปุ๊กปิ๊กไม่ต้องกลิ้งก็ได้ ปุ๊กปิ๊กมีขาไวๆ ไว้ช่วยไข่น้อยได้ดีที่สุดเลย ตลอดเย็นวันนั้น ไก่น้อยเดินอวดเพื่อนๆ อย่างภูมิใจ แม้จะยังสงสัยเรื่องอื่นอีกล้านเรื่อง แต่เขาก็ไม่คิดอยากกลิ้งตัวเองอีกแล้ว เพราะเขารู้แล้วว่าทุกตัวมีดีของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนไข่หรือเหมือนใครเลย และไข่น้อยก็ไม่กลิ้งไปไหนอีก เพราะแม่ไก่จัดฟางให้ดีเป็นพิเศษ พร้อมบอกว่า ขอบคุณพี่ปุ๊กปิ๊กฮีโร่ประจำฟาร์ม ไก่น้อยยิ้มจนแก้มแทบแตก ฮีโร่ปุ๊กปิ๊กขอรับ เสียงหัวเราะดังลั่นฟาร์มตลอดทั้งคืน พร้อมกับลมเย็นพัดพาเสียงแห่งความสุขลอยไปไกล ไก่น้อยได้บทเรียนสำคัญว่า การเป็นตัวเองและใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกวันของชีวิตสดใสที่สุด